สวัสดีค่ะ วันนี้มะเมย์มะเหมียว ครอบครัวมอม้า จะมาพาชมสวนครัวที่บ้านนะคะ วันนี้ก็ เอ่อ หลังจากที่แบบ เอ่อ ทำนาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็มาปลูกผัก เพราะว่าถึงฤดูกาลปลูกผักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพาชมสวนครัวกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะ สวนครัวของเรานะคะ นี่ แล้วก็จะทำอยู่ เอ่อ ใกล้บ้านนี้นะคะ ติดกับบ้าน ดินมันว่างอยู่นะคะ นี่ก็คือ เอ่อ ผัก อะไรนะ อันนี้คือผักกาดนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ นะคะ สวยเลย แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นนางนางรักนะคะ นางรัก แม่ แม่คนปลูกนะคะ อ่า นี่ก็ อ่า กะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลียักษ์ กะหล่ำปลียักษ์ น่าจะ ตอนที่มันม้วนใบก็ไม่รู้ว่ามันจะใกล้กันหรือเปล่า พอมันออกมาแล้วมัน เขาบอกว่ากะหล่ำปลียักษ์นะคะ ได้ ได้พันธุ์มาจากอุดรค่ะ ก็ป้าเป็นคนเพาะนะคะ เราก็ไปถอนเอามาปลูกนะคะ แล้วก็ใส่ดิน เอ้ย ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นผักชีค่ะ ผักชี เอ่อ ผักชีจีน ผักชีลาวนะคะ เราถ้าเกิดปลูก เยอะเกินไปมันก็จะแบบกลัวกินไม่ทันนะคะ เพราะว่าครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวที่เล็กเนาะ มีแค่สองสามสี่คนนะคะ กับตัวเล็ก ก็ เราก็ไม่ได้ปลูกเยอะ ก็ปลูกคนผักชี ผักชีจีนกับผักชีฝรั่ง เอ้ย ผักชีจีน ผักชีลาวร่วมกันนะคะ หัวหอมนะคะ นี่ก็กินใบแล้วก็กินหัวมันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหัว อันนี้ อันนี้ อันนี้กินหัวไหมนะ อันนี้ไอ้สวยๆเนี่ยค่ะ ที่มันออกก่อนนี่คือ จริงๆเราก็กินใบก็ได้ แต่ว่าถ้าเราจะเอาไว้ทำพันธุ์ทำอะไรเงี้ย ก็กิน กินหัวหัวมันนะคะ ไว้กินหัว อ่า นี่ค่ะ ส่วนนิดนึงเนี่ยที่เล็กๆก็จะเป็นงา หอม หอมกินใบค่ะ กินใบก็มัน มันออก หลัง ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ออกหลัง แต่ออก ออกหมดทุก ทุกอันเลยค่ะ แล้วแม่เขาก็อยากขยายพันธุ์อีกค่ะ อยาก อยากขยายโรงอีก เพราะว่านี่เรามีจะมีสี่โรงนะคะ ก็เราขยายมาตรงนี้อีกนะคะ วันนี้ก็ทำสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยค่ะ ก็แม่ก็ กำลัง ปอก นะคะ ปอกหอม พอปอกหอมนะคะ นะคะ วิธีการปลูกหอมนะคะ ก็จริงๆมันออกแล้วแหละ แต่ว่าเพื่อให้มันสวย แล้วก็ต้นมันออกมาสวย ก็เราก็ตัดแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ ตัดแบบนี้ แล้วมันก็จะปลูกมันจะ สวยกว่าเดิมอีก อย่างเงี้ย ต้นมันอาจจะแบบมันออกมาแล้ว เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ มันออกมาแล้วแต่ว่า ถ้าเราเอาไปปลูกเลย มันก็จะได้ต้นแบบเนี้ย อาจจะไม่สมบูรณ์ เราก็เลย ตัด แล้วก็ให้มันออกมาใหม่ นี่นะคะ วิธีการตัด ตัดให้มันออกมาใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่ ตอนที่ปลูกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการ เอ่อ ปลูกเสร็จเรียบร้อย นะคะ หนึ่งแปลงอันนี้คือ เราจะปลูกทั้งหมดแหละ แต่ว่า เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าหอมมันไม่พอค่ะ นี่ ที่การปลูก อันนี้ เอา อันนี้ไม่มันกัด อันนี้ลองไม่ตัดดูมันจะเป็นยังไง แต่ ยอดมันสวย ลองดูนะคะ ก็ทำการปลูกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งแปลงเราดูนะคะ อันนี้ปลูกก่อน แล้ว แล้วก็อันนี้ เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะคะ คนปลูกค่ะ อีกสองแปลงนะคะ ก็ พอมีพอกินค่ะ นี่อ่า เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การปลูก ผักของเราวันนี้ เนี่ยก็ทำที่กั้น อ่า กั้น สรุปไปเรามีกี่แปลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแปลงค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดแปลงค่ะ ก็ปลูกไปแล้วสี่แปลง ห้าแปลง เหลืออีกสองแปลงเราจะปลูกอะไรก็มาดูกันนะคะ อาจจะเป็นหอมอีก ก็น่าจะเป็นหอมอีกแหละค่ะ เพราะว่าอยากปลูกหอมเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ